To visit or come to listen the teachings of Lord Buddha. You know.
นะครับท่านผู้แทนนะครับของพระเดชพระคุณนะครับหลวงพ่อ พระพรหมวัฒนธรรมผู้แทนนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ต้องถอดรองเท้านะครับเข้ามาได้เลยมาร่วมพักผ่อนได้ก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าร่วมออกอากาศเมืองนรมิตแห่งจิตตนคร
องค์กร ทุกองค์ ขอน้อมจิตน้อม
วันนี้นะครับ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช
ท่านเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนรับรองของกรมการศาสนานะครับ ของดีภาคใต้ของดีภาคเหนือของ
ชัยอินทร์วรวัฒน์นะครับ
ดอกพุธจากปรางสะพรั่งรับแสงจันทร์
ร่วมจัดกิจกรรม เข้ารับของที่และท่านผู้มีเกียรติอีกรวม 10 ท่านนะครับก็จะได้ถวายจตุปัจจัยและก็เป็นไปเพื่อความสุขความเจริญความเป็นสิริ
ตรีในครั้งนี้ก็เรียนเชิญนะครับด้านใน เจริญ พุทธมนต์เดช และก็ถวายเป็นราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชิ
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในวันนี้นะครับ ท่านวีระ โรจน์พจนรัตน์ซึ่ง ได้รับบัญชามอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้กรุณามอบมาฆบูชาประจำปีพระพุทธศักราช 2560 คำอาราธนาศีลห้า ท่านผู้มีเกียรติพี่น้องสาธุชนได้ยืนขึ้นน้อมประนมมือ สำรวมกายวาจาใจบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันในขณะนี้ครับ สมเด็จพระราชาคณะกรรมการมหาเถรสมาคมและเจ้าวาดวัดยานาวา ซึ่งได้ประทานเมตตาเดินทางมาเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ในวันนี้ครับ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
พุทธังปูเชมะ
พุทธังปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชาพระพุทธเจ้า
ขอบูชาพระพุทธเจ้า
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปู
ขอบูชาพระสงฆ์
ขอบูชาพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมันจะ
สังฆังจะ
สังฆัญจะโนสังโฆ
ทาเรตุ
ทาเรตุ ครับกราบเรียนเชิญท่านประธานเข้านั่งอย่างที่รับรองท่านผู้มีเกียรติสาธุชนได้นั่งลงครับ ปัญจศีลานิยาจามะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
อาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา
ทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พลเอกจรัญ กุลวณิช ประธานสมาคมสภาองค์กรพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานและพี่น้องประชาชนที่มาพร้อมกันอยู่ณมณฑลพิธีนี้ มีความปลาบปลื้มปิติยินดี ที่ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากรุณามอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม มาร่วมกับประชาชนในงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา เนื่องในวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช 2560 และพิธีโดยภาคประชาชนชาวพุทธทั่วไป สำหรับพิธีของพุทธศาสนิกชนทั่วไปนั้นมักจะทำที่วัดทางพระพุทธศาสนา ปัจจุบันมีองค์กรสมาชิกอยู่ 134 องค์กร ได้จัดงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา เนื่องในวันมาฆบูชาเป็นประจำทุกปีมาตั้งแต่พระพุทธศักราช 2545 และหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์
เดชอมรวรพิพัฒน์ ดร.สุรีมาศสุทธิสัมพัฒน์ ดร.ปราศัยประวัติรุ่งเรือง ดร.ปัญจรัตน์มังกรกนก นายโสพันธ์วงดวงคำภู นางศศิชานิยมสันติ นายพนมชุ่มนวล พลตรี นายสุกิจเจริญมุขยนันท์ นายสม
สนับสนุนการจัดงานรวมทั้งเป็นกรรมการจัดงานด้วยนะครับ
วริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวัยโตทินังเปตานังอุปกปติ จันโทปนรโสยัตถามณิโชติรโสยัตถา
สัพพิติโย วิวัญชันตุสัพพะลัง
อาทานา
ทาสุขิตาวิโร หาพุทธสาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิ
ทุกท่านได้กรุณาลุกขึ้นยืนน้อมประนมมือ วันมาฆบูชาตามลำดับต่อไปครับ กับในขณะประกอบพิธีเวียนเทียนพระเดชพระคุณบนอาสงฆ์ ได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์บทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณกระทรวงวัฒนธรรมท่านปารภ เหล่าวานิชเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านกิตยพงศ์สิริปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ทั้งท่านผู้มีเกียรติ ท่านผู้บังคับบัญชา พี่น้องประชาชนได้ประกอบพิธีเวียนเทียนตามลำดับ
โก วิชาจรณสัมปันโนสุขโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารติสสันติติโกอากาลิ ตังเวทิตาโพ วิญโยเหติสวากขาโตภะ เอติสวากขาตัวภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
ครับ
สาวกสังโฆ
ขออภัย พระคุณเจ้าครับ
ยายปฏิปันโนภะคะสังโฆ
ในขณะนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมผู้แทนท่านนายกรอบที่หนึ่งเราท่านทั้งหลายได้ระลึกถึง
ยะทิทังจา
พระพุทธคุณเป็นอารมณ์นะครับพระคุณเจ้าได้นำเจริญพุทธมนต์ บทพุทธคุณบทอิติปิโสนะครับในขณะนี้ท่านประธานในพิธี ท่านประธานในพิธีท่านวีระ โรจน์การกระทรวงวัฒนธรรม ผู้แทนท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รวมทั้ง ท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านทางสมาคมสภาองค์กรพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ท่านฉวีรัตน์ เกษตรสุนทรผู้ช่วยรัฐมนตรี ท่านปารภ เหล่าวานิชเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านกฤษยพงศ์สิริปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นางสาวปานีเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับพิธีบำเพ็ญกุศลต่อไปเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พระสงฆ์จำนวน 99 รูปนะครับ จัดงานซึ่งมีท่านพลเอกจรัญ กุลวานิชก็กราบเรียนเชิญนะครับกราบเรียน
ได้ครับพี่
รัฐมนตรีนะโหไม่รู้อะไรไม่มีวันเหนื่อยไม่มีวัน โรยลาเลย
จะเปิดข้างแล้วก็บนรถก็มีเครื่องฉายลงไป
มันกสิไปในที่ที่มันไปยากๆพวกป่าภูเขาน้ำตก
จอรออยากให้มันไปที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่งในโลก
ไปได้ละได้ทีก็พาไปใช้ที่สวนมั่งใช้ที่ใต้มั่งน่าจะดี
ไม่ต้องเดิน
5047 แล้วก็ฮอลฮูกรอเรือ 1614
ท่านครับมา นั่งใน เต็นท์ สีขาวข้างพระ